ปัจจุบันประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว แน่นอนว่าในภาคธุรกิจต้องมีการปรับตัวเพื่อขยายตลาดสู่ประเทศสมาชิกในอาเซียน ซึ่งประโยชน์หลักที่เราจะได้เห็นในการทำธุรกิจหลังจากนี้ คือประโยชน์ด้านภาษี โดยเฉพาะภาษีนิติบุคคลในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีอยู่กว่าร้อยละแปดสิบของนิติบุคคลทั้งหมด รวมถึงภาษีบุคคลธรรมดาที่เป็น เอส เอ็ม อี อีกกว่า สอง ล้านรายซึ่งทางกรมสรรพากรมองว่ากลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เหล่านี้สามารถเข้าไปเจาะตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนได้ ที่ผ่านมาจึงจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการไทย โดยการเชิญผู้บริหารด้านภาษีของประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี หรือกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศเหล่านี้ และปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายเล็ก เพื่อช่วยลดต้นทุนภาระค่าใช้จ่ายยิ่งไปกว่านั้น ในปีนี้กรมสรรพากรเตรียมที่จะพิจารณาปรับลดภาษีบุคคลธรรมดา เอส เอ็ม อี ลงอีก เพื่อช่วยส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี มีความแข็งแกร่งมากขึ้น
แต่ในปีนี้นะครับเราเตรียมที่จะปรับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะฮะหรือวิธีการหักรายจ่ายต่างๆให้กับบุคคลธรรมดาเพิ่มเติม นะซึ่งจะทำให้ ต้นทุนทางด้านภาษีของบุคคลธรรมดาเรา ลดต่ำลงไปด้วยทำให้สามารถแข่งขันกับ ต่างประเทศได้นะครับในการที่ลงทุนตามประเทศต่างๆนะครับ
สำหรับอัตราภาษีของประเทศในอาเซียน จากตัวเลขจะเห็นได้ว่า สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีการจัดเก็บอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลน้อยที่สุด ซึ่งจะมีความได้เปรียบในเรื่องการดึงนักลงทุนเข้าสู่ประเทศ แต่หากเปรียบเทียบกันที่อัตราเฉลี่ยแล้ว ประเทศไทยก็ยังถือว่ามีอัตราภาษีที่ถูกกว่าสิงคโปร์ ซึ่งสามารถทำให้ไทยแข่งขันกับสิงคโปร์ได้เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา มีการออกพระราชกำหนด ยกเว้นและสนับสนุนการปฏิบัติการเกี่ยวกับภาษีอากร เพื่อดึง เอส เอ็ม อี เข้าสู่ระบบ โดยการยกเว้นการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง และส่งเสริมให้ทำบัญชีเล่มเดียวตามความเป็นจริง ที่เริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มาขึ้นทะเบียนแล้วกว่า สามหมื่น ราย จากทั้งหมดที่มีกว่า สามแสนหกหมื่น ราย หรือคิดเป็นร้อยละสิบซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การขอสินเชื่อจากธนาคาร ต้องใช้บัญชีแสดงรายรับรายจ่าย บัญชีเดียวกันกับที่ยื่นกรมสรรพากร ให้ธนาคารพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ หากผู้ประกอบการเข้าระบบตั้งแต่วันนี้ ก็จะเกิดผลดีต่อการประกอบธุรกิจในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ เอส เอ็ม อี เกิดความเข้มแข็ง และสามารถแข่งขันในตลาดอาเซียนได้
แทนที่เราจะขายเฉพาะในบ้านเรานะครับเราก็สามารถขายข้ามไปอย่าง ซี แอล เอ็ม วี ได้ซึ่งเราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบอยู่ในวันนี้นะครับเพราะว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีความเข้มแข็งที่จะไปช่วยเหลืออยู่แล้ว ถ้าท่านไม่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ กว่าจะถึงวันที่คิดจะไปวางพัฒนาเนี่ย ไปไม่ทันแล้วตอนนั้นนะครับ ถ้าวันนี้รัฐพร้อมทุกอย่างที่จะสนับสนุนท่านให้รีบเข้ามาวันนี้
การลงทุนในประเทศสมาชิกอาเซียน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องอัตราภาษีนิติบุคคลในประเทศที่ต้องการไปลงทุน เพราะนั่นคือต้นทุนส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถกำหนดราคาขายและประเมินราคาตลาดได้ บวกกับการทำบัญชีที่ถูกต้อง จะส่งผลให้เราทราบจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจและแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ